สวัสดีค่ะ เนื่องจากเมื่อเช้านะคะ น้ำไม่ไหลนะคะทำให้สามสาวยังไม่ได้กินน้ำนะคะ น้ำ น้ำไหลไม่ทันสามสาวกินนะคะ วันนี้ ตอนนี้ในโครงการนะคะ เนื่องจากไม่รู้ว่าน่าจะซ่อม ซ่อมประปาแหละค่ะทำให้น้ำไม่ไหล คือสิหิวน้ำแห้ง
ถ้ายกสูงสายยางน้ำมันดันแรงดันไม่ไม่พอ ก็เลยต้องใส่ แบบนี้ให้กิน โอ้ย
สวัสดีคนดูสี่คนนะคะ เมื่อ เมื่อกี้เราไปทานข้าวที่บ้าน
น้อยทองเพชร
น้องทองเพชรมานะคะ เราก็กลับมาหาสามสาวนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ สิสงสารน้ำหรือสงสารช้างดี น้ำ น้ำ น้ำบ่ไหลจ้ะ น้ำบ่ไหลเฮ็ดให้ช้างหิวน้ำแรง
โอ้ย
สวัสดีค่ะ เอา ข้าง เป่าน้ำ เป่า เป่า เป่าเร็ว เป่า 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 <laughs> สั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป่า เป่า เป่าใส่ควานจอยนะคะ เป่า คือเนี่ยค่ะ น้ำ น้ำไหลค่อยนะคะ แล้วทำให้พวกเขากินน้ำไม่ทันนะคะ อันนี้ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ที่กำลังรับชม เจ็ดท่านนะคะ นี่ก็ตอน
เป็นยังไงกันบ้างมีความสุขหรือเปล่าคะ
โอ้ย หิวน้ำแห้ง
มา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  มาตักแล้วมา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 เรามา
ยกสายยางขึ้นสูงก็ไม่ได้นะคะ จะทำให้น้ำหยุดไหลนะคะ พี่เขาจะเสียสละให้น้องกินก่อนนะ อย่าแย่งสายยางว่ะลูกน้ำมันไม่ไหล <chuckles> คือ <chuckles> คือน้ำไหลไม่ทันใจนะคะ ตอนนี้เจ้าน้ำทิพย์จะแย่งสายยางแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือวันนี้เรา เรามาแต่เช้านะคะ แต่ว่าน้ำไม่ไหลแต่เช้า แล้วเราคิดว่าเขาจะซ่อมเสร็จแล้วจะไหลทันให้ช้างได้กินนะคะ แต่พอเรามาคือน้ำเพิ่งเปิดแล้วก็ยังไหลช้าอยู่นะคะ บ่มีกะละมังใหญ่ๆเนาะมาเปิดไว้ให้เขากิน
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยอาบไอ้คนน้ำเนาะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ
ถ้ายกสายขึ้นน้ำ สายจะไม่ไหลก็เลย
อิ่มแล้วมั้งนั่น
มามาน้ำค้างมา
ไป
น้ำค้างมาเลยมา มาเอามามานี่มา
น้องอิ่มแล้วค้างลูก
ตักแล้วตัก
มาเร็วมากินน้ำเร็วลูก
มามามาเอามา เออมาตัก ดูดมือเดียวน้ำหมด ตักลงตักเอาเออตัก
ใช่ค่ะ ไอ ถ้าเกิดเข้าช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะไม่ค่อยไหลนะคะ ที่หมู่บ้านช้างนะคะ ตอนนี้โครงการก็เริ่มทำ บ่อน้ำบาดาลแล้วนะคะ
ตักเอาตัก
โอ้ย ทำอะไรน้ำค้าง
อ่าไม่ควานเจ้าอยู่ มาเรามามาตักมา มา อะไรเหรอคะ
อิ่มแล้ว ไปหาแม่ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สิบเจ็ด คนนะคะ
โอ้ดูหนังดิ
สายยางไม่ถึงใช่ไหม ถึงไหม ถึงละอองดาวไหม สวัสดีค่ะ นี่เราก็จะเอาน้ำไปให้แม่ละอองดาวนะคะ คุณแม่ตั้ง ครรภ์ได้จะปีหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ท้องคุณแม่ก็ เริ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเรามีควานนะคะ เราก็จะให้ควานนะคะ ขี่เชือกละหนึ่งคนนะคะ ก็พาสามสาวไปที่สหการบินไทยนะคะ แต่พอดีเราไม่มีควานนะคะ แล้วสามสาวก็ไม่สามารถแยกไปตัวใดตัวหนึ่งได้นะคะ ถ้าไปหนึ่งเชือก สองเชือกที่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะร้องหากันนะคะ ถ้าเราไปไหนเราก็ต้องไปพร้อมๆกันทั้งสามเชือกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากนิดนึงเวลาพาสามสาวออกจากที่ล่ามนะคะ เพราะเรามีแค่ควานหนึ่งคนเนาะ นี่ นี่คุณแม่ละอองดาวก็ได้กินน้ำแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำไม่ไหลนะคะ ก็เลยให้คุณแม่กินกับถังนะคะ สวัสดีคนดู ยี่สิบ คนนะคะ ใช่ค่ะ สามสาวเป็นช้างที่ติดกันมากๆเลยค่ะ จากคลิปก่อนๆนะคะ ถ้าไปตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ก็จะร้องหากันนะคะ หายตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้ค่ะ ถ้าไปไหนเราจะไปพร้อมๆกันทั้งสามเชือกนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่จอยเป็นควานผู้หญิงนะคะ ที่เลี้ยงช้างทั้งสามเชือกโดยคนเดียวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ควานจอยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ที่เลี้ยงช้างตัวโตถึงสามเชือกเลยนะคะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอคะคุณแม่ คุณแม่ก็ตั้งท้องนะคะ ก็จะกินน้ำเยอะหน่อยนะคะ กินอาหารก็เพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ ตอนนี้ดูสิคะ ท้องของแม่ดาวนี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แม่ละอองดาวน้ำหนักสาม สามตันนะคะ ก็กินอาหารเท่ากับน้ำหนักตัวนะคะ แต่ตอนนี้แม่ละอองดาวก็มีน้องอยู่ในท้องก็กินเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แต่ก่อนเราจะล่ามกับเจ้าน้ำทิพย์กับแม่ละอองดาวอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องให้เจ้าน้ำทิพย์อยู่ หนึ่งเชือกตัวเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อให้แม่ละอองดาวเขา กินเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็ จะ มีอารมณ์ขี้หงุดหงิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยที่กำลังตั้งท้องนะคะ สองสาวกินน้ำอิ่มกันยังลูก ที่นี่อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ แล้วลมก็แรงด้วยนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พอดีว่าเราก็ว่าจะไปบุรีรัมย์กับพี่บุญหลายนะคะ แต่พอดีเราไม่มีคนดูแลช้างเนาะ ช้างตั้งสามเชือกนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปกับทีมงาน คุณแม่ลำไยนะคะ เพราะเมื่อกี้เราไปกินข้าวที่บ้านกันมาเสร็จแล้ว เราก็ กลับมาดูช้างนะคะ ค่ะ ที่นี่ลมแรงมากเลยค่ะ อากาศกำลังพอดีเลยค่ะ
ครับ
บัวตูม บัวตูม
นี่น้องไม่มานะ
วันนี้โชคดีไม่มานะลูก โชคดีอยู่บ้าน กินอิ่มกันหมดแล้ว
พี่มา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  พี่มา
อิ่มแล้วค่ะ น้ำทิพย์อิ่มแล้วก็หันตูดให้น้ำนะคะ ตอนนี้
รองเท้ามา ปัก ประตูถอยไปก่อน ถอย ถอย รองเท้ามามาลงมา มาฮะโอ้ย ช้างมา มาลงมา
บัวตูมจะมาหาสามสาวทุกวันค่ะ แล้วก็จะมาเล่นกับน้องโชคดีด้วยค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้พาโชคดีมานะคะ
เอาทุ่ม เปล่าทุ่มเปล่าเฮ้ย
<laughs>
ตักเปล่า เอาทุ่มเปล่า ตัก ตักน้ำค้างตักน้ำค้างแก้ลูก
แม่ละอองดาวท้องได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ก็เหลืออีก แปดเดือนนะคะ ที่แม่ละ
ดูน้ำดิ
แม่ละอองดาวจะคลอดนะคะ
ตักน้ำค้างตัก ตัก ตัก เป่าเลยนะเป่า ทุ่ม
น้ำค้างแกล้งควานจอยนะคะ <laughs>
โอ้
โดนน้ำมนต์เต็มๆนะคะ แบบ ไม่ต้องอาบน้ำกันเลยทีเดียว
กินเสร็จแล้วแกล้งเหรอ น้ำที่ไม่มี ดูดูน้ำ
ขอบคุณค่ะ น้ำค้างนี่เขาจะหุ่นเหมือนแม่ละอองดาวกับหุ่นพ่อเขานะคะเขาจะ
ได้พ่อได้พ่อ
ตัวใหญ่นะคะ ส่วนเจ้าน้ำทิพย์นี่ จะค่อนข้างผอมนิดนึงนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ เจ้าน้ำทิพย์
ไหนเลยเอาดำขาหลังดำขาหลังโชว์ลืมยังดำขาหลังดำ one two three นี่
นี่
โอ้เก่งจัง เสียงด้วยน้องเสียงด้วยเสียงดังๆ เสียงด้วย เอ๊
น้ำ น้ำ น้ำค้าง เมื่อกี้น้ำค้างเป่าน้ำมนต์นะคะ
ยัง
น้ำ น้ำมนต์พิเศษใส่ควาน <chuckles> ใส่แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ น้ำทิพย์ฝาแฝดชื่นใจนะคะ ป้า เรายังมีกิฟต์ที่ติดค้างไม่ให้ ยังเอาไม่ให้ชื่นใจ ใช่ไหมที่ว่าว่านันนะ ที่ว่าจะเอาไปให้ชื่นใจอ่ะ ที่เราได้ของฝากจากงานช้างอะค่ะ ที่ว่าจะเอาไปฝากชื่นใจที่แม่สูอยู่วันนั้นเนาะ เนาะน้ำทิพย์เนาะ อย่ามองตาได้ไหม
เป็นไร ฮะ ง่วงนอน ง่วงนอน อืม
<chuckles>
ตรงไหนอ่ะ
ฝา ฝาแฝด ฝาแฝด สามสาวดาวซิ่ง พบปะ สามสาวดาวร้าย
นี่นะพี่น้องพี่น้องเขาล้วงปากกัน
นี่ค่ะลักษณะนมที่ช้างไม่ได้ตั้งท้องนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่คือไม่มีการผสมแล้วก็ไม่ได้ตั้งท้องนะคะ นี่คือ
หางหาง หางแกล้งเหรอ
นี่นะคะ
แกล้งเหรอ แกล้งเหรอ
แล้วเราจะพาไปดูนมแม่ดาวนะคะ ที่แบบตั้งท้อง
อ๋อ
ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็
น้ำ
ได้เกือบ
น้ำเต็ม
หนึ่งปีแล้วนะคะ ก็เหลืออีกแค่ แปดเดือนเท่านั้นนะคะ ที่แม่ละอองดาวจะคลอดนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าแม่ละอองดาวจะคลอด พังน้อยหรือพายน้อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดู เบ้านมของแม่ละอองดาวนะคะ ส่วนมากจะสังเกตได้ที่
โอ้ย
เบ้านมนะคะ
โอ้ยโอ้ย เอา
ว่านมของแม่ดาวที่ตั้งท้องเป็นแบบไหน
โอ้ย เบนไปหันไปหมุน เอาโซ่ไหนมาเล่น
ไหนอะ
เอา
ไม่เห็น
เบนไปหมุนแล้วหมุนหมุนให้ดูหน่อย เอา
นี่นะคะ
เอา โอ้ย เบนฮึ ฮึ ฮึ
นี่นะคะ
ฮึ
เบ้านมของแม่ละอองดาว
ไม่ลองดาว
ที่
อ๋อ
ตั้งท้องนะคะ ก็ปกติช้างจะท้องกี่ปีคะ
อ่าสองปีอ่ะ
สองปีกี่เดือนแล้ว
สองปีก็อาจจะมีโอ้ย คลอดก่อนกำหนดหลังกำหนดก็จะคล้ายๆคนนะคะ จากประสบการณ์ที่มีช้างตัวเล็ก ที่คลอดมาก่อนหน้านี้ อาจจะก่อนกำหนดสิบแปดเดือนยี่สิบเดือนบางบาง บางตัวอาจจะไม่เต็มสองปีก็มี บางตัวก็อาจจะเกินเกินสองปีก็มีค่ะ ก็เดี๋ยวก็เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกับควานจอย
สาเหตุที่ตั้งชื่อช้างอย่างเจ้าน้ำค้างเนี่ย เพราะว่าชื่อน้ำค้างเพราะอะไรคะ
น้ำค้างนี่ตั้งชื่อเพราะอะไรน้ำค้างนี่เขาจะเกิดตอน ตอนตอนที่น้ำค้างตกแรงๆก็คือช่วงประมาณสักตีสามตีสี่นะคะน้ำค้างกำลังจะ จะจะตกหนัก
อ๋อ ก็เลย
จะมีน้ำค้างหนักช่วงนั้นช่วงช่วงเวลานั้นนะคะ
ก็ สาเหตุที่ชื่อน้ำค้างนะคะ แล้วเจ้าน้ำทิพย์ล่ะคะ ชื่อนี่ได้มายังไงคะ
เจ้าน้ำทิพย์นี่จะชื่อเจ้าน้ำทิพย์เพราะว่า เอ่อ ช่วงที่พี่จอยรอทำคลอดเขาแล้วทีนี้เขาไม่คลอดตามตามที่พี่จอยเอ่อคำนวณเหมือนอาจจะคลาดเคลื่อนแล้วทีนี้ทำให้ เอ่อพี่จอยและคนในครอบครัวเหมือนจะล้าแล้ว ก็คือแบบว่าอาจจะเคลื่อนไปเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วพี่จอยเตรียมพร้อมก่อนหน้านี้แล้วทีนี้เขาไม่คลอด แล้วพอล้ากันหมดแล้ว ก็มีอยู่คืนหนึ่ง ก็น้ำทิพย์ก็คลอดเอาเองก็เป็นอะไรที่วิเศษมากก็เลยแบบ เป็นแบบทิพย์ๆอ่ะเหมือนสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเป็นที่มาของชื่อเจ้าน้ำทิพย์ค่ะ
คลอดเองโดยไม่ไม่มีควานช่วยนะคะ ก็
ใช่
โตมาจนเป็นเจ้าน้ำทิพย์นะคะ ส่วนบางทีช้างที่คลอดเองแม่ก็จะทำร้ายลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแบบตามที่เราเห็นในข่าวนะคะ ถ้าถ้าไม่ใช่ควานหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญในการทำคลอดช้างนะคะ ส่วนมากช้าง ตัวเล็กอาจจะได้รับอันตรายนะคะ นี่เจ้าน้ำทิพย์ก็ เป็นอะไรที่วิเศษมากนะคะ ค่ะ ถ้าช้างที่คลอดลูกแล้วนะคะ เขาจะให้ลูกกินน้ำนม นมเบ้านมจะใหญ่มากๆนะคะ นี่ของแม่ดาวก็ทั้งตึงทั้งใหญ่นะคะ ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ คอยติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ในช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดาว น้ำค้าง น้ำทิพย์ สามสาว ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นนะคะว่า แม่ดาวจะคลอดเป็นสาวหรือเป็นตัวพายนะคะ เราก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะทำการ จบคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ